สู้ๆ จัดแถวเลยค่ะลูก ตั้งใจนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปแสดงโชว์กันนะลูก พร้อม พร้อม พร้อมไหมคะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆออกมาเห็นไหม พระรามเขาก็ยังค่อยๆออกมาเลย มันต้องแสดงถึงความสง่า นิ้ว เออ ไม่ต้องรีบ พอเจอกัน ตัวเรา เจ้า หมุนตัวให้ตาย เทเลย แล้วก็รอ รอ เข้าใจป่ะ พอเจอกันแล้วตัวเรา เจ้า แล้วก็ให้ตาย แล้วก็เม แล้วก็ย้ำขารอจังหวะ เข้าใจไหมลูก มือนี้ จับคอย นี่ เออ นะ ไปเลย หันหน้าทางไหน คนดูทางไหน เออ นี่ หันหน้าทางนี้ เออ คนดูทางนี้ อย่าไปบังพระลักษณ์ เราลบต่อจากพระลักษณ์ เข้าใจเปล่า เออ อย่าไปบังพระลักษณ์ไม่ได้ กระโดดด้วยสิ กระโดด เออ มันสั้นไปเดี๋ยวคุณครูต้องต่อให้ยาว เดี๋ยวครูต่อไว้ให้ เผื่อไว้ก่อน หนูนั่งให้ตรง เห็นไหม หนูนั่งอย่างเงี้ยไม่สวย หนูต้องนั่งให้กับเพื่อนอย่างนี้เลย เข้าใจเปล่า ลงโล่ลงหลบไม่ได้ หลังตรงไหมลูก นั่งงี้ อย่าลงโล่ลงหางนะ ครูบอกแล้วให้นั่งให้ดี รอแป๊บนึง เออ พันชัยลบยังอ่ะ ลบยัง ไม่เร็วจังอ่ะ เวลาเหลือพอลบต่อ ต้องรู้เรื่องนะเวลาเหลือต้องลบต่อเลยนะ นี่จับอย่างนั้นอีกแล้ว เห็นไหมนี่พอจับอย่างนี้ปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยเวลาลบต้องทำอย่างนี้อ้าว ซอยเท้าสิคะเอาใหม่ ซอยเท้า ซอยเท้าแบก ยกขาก่อนยก ยก มา ขา รู้ว่ามันมีมาตรฐานซอยเท้าก่อนอย่าเพิ่งยก ยกขาค้างไว้ก่อน ไป ซอยเท้า ยกขาค้างไว้อย่าเพิ่งวางมา ไป จับสอน ซอยเท้านี่ ซอยเท้า ซอยเท้า ไปหยุด ย่อเยอะๆระวัง ย่อเยอะๆพันชายจบแล้ว น้ำหนักขานี้ไม่ฟังตรงนี้เลยเห็นเปล่านี่น้ำหนักขาตรงนี้ อ้าวไปเก็บของเร็ว หนูต้องจำด้วยสิลูกเวลาคุณครูสอนน่ะ ใครมาก่อนเรียงแถวเลย ใครมาก่อนเรียงแถวเลย เออ แรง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  ขยับ
ไม่ได้อยากเป็นโซไม่อยากเป็นเด็กเสียไม่อยากเป็นเมียน้อยไม่อยากคอยรักใครไม่อยากแข่งขันฉันไม่ใช่กันไม่ชอบนินทาใครฉันชอบโซภา
เออ นี่บอลอยู่นี่ บอลอยู่นี่ นี่นะบอลอยู่ตรงนี้นะเวลาบังนะอ้าวเริ่ม เอออย่าบังพบพร
เป็นผู้หญิงง่ายง่ายและบ่ายสองเพิ่งตื่นร่าเริงกลางคืนสดชื่นในผับเป็นผู้หญิงธรรมดาที่สวยตอนไฟดับจังหวะมาปั๊บก็เต้นยับจัดเต็ม
เต้นให้มันสนุกสนุกหน่อย นะ เออ แรงแรง
เมื่อเพื่อนโทรมาว่าคืนนี้จะเอายังไงอะจะไปยอมใจให้ความรักควายคว้า
ยกอย่างนี้สิลูก ยกขึ้นมาอย่างนี้
งานใหญ่ๆแน่นะวิ
เออ มาข้างๆมาเรื่อยๆสูงสูง
ขอไปนั่งอะสวยสวยสบายสบายแต่พอจังหวะมันได้
สูง
ดีกรีมันก็ลงเอว งานไม่ทำรำอย่างเดียวสามชามันลงเอวเต็มคาราเบลไปเลยวัยรุ่นนะใครไม่มีแฟนให้ควงควงเอวไปเลยดีค่ะรุ่นนี้ไม่มีตัวจับ
เออ จังหวะ
สับไปเลยตัวตึง
เออ ฟังจังหวะด้วย เด็กๆดูเพลงด้วยค่ะกระจายดูเพลงด้วยค่ะเพลงมันแไงคะลูก
ไม่ได้ยินมัน เอว
กาวินดูเพลงด้วยค่ะ
เต็มคาราเบลไปเลยดีค่ะ แบบใหม่แบบสับไปเลยตัวตึง
ยกสูงเลย เออ จังหวะ อย่างนี้จบอย่างนี้ ที่ไหน จบที่ไหน ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ขึ้นลงนี้ ไปขึ้นลง ขึ้นลง
เป็นผู้หญิงง่ายง่ายละบ่ายสองตื่นตื่นร่าเริงกลางคืนสดชื่นไม่ฮับเป็นผู้หญิงธรรมดาที่สวยตอนไฟดับจังหวะมาปั๊บก็เต้นยับจัดเต็ม
ปล่อยด้วย เต้นให้ถูกท่านะคะ ตกเวทีแล้วคุณชาย ตกเวทีแล้ว
เมื่อเพื่อนโทรมาว่าคืนนี้จะเอายังไงจะไปยอมใจให้ความรักควายควา
ใกล้เล่นกันนะลูก เมื่อเพื่อนโทรมา เออ
ย
ไปป้า
งานไม่ใหญ่แม่นะ ขอไปนั่งสวยสวยสบายสบายแต่พอจังหวะมันได้
เออ โอ้ตะวันเต้นเก่งจังเลยสมยศเต้นเก่งจังเลย
ดีกรีมันก็ลงเอ
พอตัว
ว
ไป
งานไม่ทำมารำอย่างเดียวสามชามันลงเอวเต็มคาราเบลไปเลยวัยรุ่นนะใครไม่มีแฟนให้ควงควงเอวไปเลยดีครับรุ่นนี้ไม่มีตัวจับแบบใหม่แบบสับไปเลยตัวตึง
ยกสูงๆสิลูก มีที่หายหยิบให้หมด หยิบให้หมดหมดหายเนี่ย
งานไม่ทำมารำอย่างเดียวสามชามันลงเอวเต็มคาราเบลไปเลยวัยรุ่นนะใครไม่มีแฟนให้ควงควงเอวไปเลยดีครับรุ่นนี้ไม่มีตัวจับแบบใหม่แบบสับไปเลยตัวตึง
แก้วด้วย ตึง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 
ไม่ได้ยิน
เออ ตึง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 ทำไงทำยังไงท่าตึงตึง
เต็มคาราเบลไปเลยดีครับ
จังหวะให้ได้
แบบใหม่แบบสับไปเลยตัวตึง
นิ่งเลย โขนเด็ก โรงเรียน คอยเกียร์เส ภูมิใจเสมอ โอเคเก่งมากแล้วก็ไหว้คนดูลูกเก่งมากทุกคนเก่งมากนั่งลงเดี๋ยวคุณครูจะ ทำเฟรนช์ฟรายเลี้ยงนะลูกนะพับเพียบเรียบร้อยก่อนหลังตรง กลับเข้าที่หลังตรง พับเพียบเรียบร้อย กันชัยนั่งอยู่ตรงไหนนะคะลูก
ไปแชร์ทำไมนั่งกับ
พับเพียบหรือยังคะใครยังไม่พับเพียบบ้างเนี่ยไม่พับเพียบคุณครูก็จะไม่ปล่อยนะ
พับเพียบ
ไม่พับเพียบคุณครูจะไม่ปล่อยนะ
ไม่พับเพียบแล้ว
ม่อนหนูพับเพียบยังลูก ภูมิหนูพับเพียบยังคะ หลังตรงมือวางไว้ การได้ฝึกโขนการได้ฝึก เรียนรำแบบนี้จะฝึกให้เด็กๆทุกคนมีเกิดอะไรขึ้นคะไหนใครตอบคุณครูได้บ้าง มีอะไรมีความอะไร คุณครูเคยบอกแล้วจะมี
ความอดทนครับ
ความอะไรคะ
อดทนครับ
ความอดทน จะฝึกความอดทนของเราเพราะว่าเด็กสมัยนี้ความอดทนค่อนข้างน้อยนะคะเพราะชีวิตของเราเนี่ยอยู่กับโทรศัพท์นะอยู่กับการ เล่นที่ยังไม่เกิดประโยชน์แต่อันนี้นอกจากเราจะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแล้วเรายังมีการเล่นให้เกิดประโยชน์การเต้นให้เกิดประโยชน์ นะคะหนูเป็นผู้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและเป็นโขนมรดกโลกด้วยเนี่ยยิ่งต้องอนุรักษ์เลยนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นหนูยังมีการขยับเขยื้อนร่างกายทำให้ร่างกายของเรามีความทำไมคะ แข็งแรงแข็งแรงจิตใจมีทำไมจิตใจทำไม
สนุก
สนุกมีความสุขใช่ไหมจิตใจมีความสุขในใครไม่อยากมาโรงเรียนเลยไม่อยากมาเรียนโขนเลยเนี่ยยกมือสิ
มา
มีไหม
อยากมา
หนูอยากไม่อยากมาโรงเรียนเลยเหรอ อ้าวอยากมาคุณครูถามต้องฟังให้ดีนะใครไม่อยากมาโรงเรียนไม่อยากมาเรียนโขนไม่อยากมาเรียนรำ
อยากเรียนคนครับ
ในใครอยากเรียนยกมือ
หนูครับ
ขอเสียงคนที่อยากเรียนหน่อย ขอเสียงคนไม่อยากเรียน อ้าว
ไม่มี
เงียบเลย แสดงว่าทุกคนมีความสุขในการที่จะเรียนโขนใช่ไหมคะ
ใช่ครับโรงเรียน
เพราะฉะนั้นตั้งใจมาโรงเรียนทุกวันจะได้เรียนโขนและเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมอบเฟรนช์ฟรายเป็นรางวัลให้ในการฝึกซ้อม
จะมา
จะมาเก่งมากลูกมอนเก่งมากตบมือตัวเองหน่อย เอาเพียบหลังตรงให้พร้อมกันนะ
ต้องมา
ให้พร้อมกันนะลูกให้พร้อมกันนะเก่งลูกเก่งลูกให้พร้อมกันนะหนูนั่งหลังตรงก่อนลูก สมยศไปนั่งแถวหลัง สองคนนั่งขึ้นมา นี่แถวนี้สิลูกสองแถวพอขึ้นมาให้เท่ากัน ขึ้นมาให้เท่ากันลูกฟ้าขึ้นมาสิลูก เก่งมากสมยศขยับมา ขยับมา มาพ่อขยับมา ขยับมาสิลูกไม่ต้องให้คุณครูเอ่ยถ้าเรามี การช่างสังเกตถ้าเห็นเพื่อนขยับแล้วและแถวมันยังไม่ตรงเราก็ต้องทำไมคะ ปรับแถวใช่ไหมคะโดยที่คุณครูเนี่ยไม่ต้องบอกว่าเอ้าชื่อคนนั้นชื่อคนนี้
ขยับขยับ อุ้ม
ถ้าเรารู้จักการ
ขยับ
รู้จักมีปฏิภาณไหวพริบนะคะ
อุ้มขยับ
เราก็จะแก้ไขปัญหาได้นะคะอ้าว
อุ้ม อุ้มขยับ
หลังตรง ครูขยับมาสิลูกเอ้ย มามอนขยับมาลูกแล้วนั่งให้ตรงกันโกโก้นั่งให้ตรงลูก
อุ้มขยับ
เดี๋ยวนั่งให้ตรงนั่งให้ตรง แม่หนูนั่งให้ตรงแนบข้าง
ไปก่อน
พับเพียบไป ทำให้ดีเลยนะไปไหนแล้วลูกเอ้ยขยับมา
ขยับมา
ครูเพิ่งพูดหลังตรง มาวินนั่งพับเพียบยังไงคะ เออ ให้ตรงตรงตัวเองตรงตรงหันหน้าไปทางกระจกหันตัวไปเลยหันตัวไปเลย เออตัวหนูไม่ตรงอะลูกอ่ะ เรียนโขนต้องบุคลิกภาพดีด้วยนะหลังต้องตรง หน้ามองว่า เดี๋ยวกราบให้เสร็จภายในครั้งเดียวเลยนะ พร้อมกันครั้งเดียวเลยนะ ให้นับยังไง เขาเรียกว่ารับอะไร อ่ะ บอก
นักเรียนทั้งหมดกราบ
โอ้โหเก่งมากเลยขออีกทีได้ไหม
ครับ
ขอเก่งมากเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ครูบอกว่าพอกันชัยบอกว่านักเรียนทั้งหมดกราบสิ้นสุดคำว่ากราบถึงพนมมือไว้ที่อกก่อนอย่าเพิ่งก้มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะเอาใหม่ เริ่ม
นักเรียนทั้งหมดกราบ
อ่ะเก่งมาก กรุณาเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะกรุณาเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย เดี๋ยวระหว่างรอคุณครูจะให้เก็บอุปกรณ์แล้วไหว้อุปกรณ์ด้วยนะคะของมีครูนะคะ